เฮ้ยมานอนสบาย <laughs> นอนสบาย ช่างเขาถังช่างเขา เขาไปช่างเขาลูก เขาก็มาขอนอนเฉยๆถัง คือไม่ได้สนใจอะไรนะ คือข้างนอก <laughs> มึงอยากเห่าก็เห่าไป เฉยมาก เฉยมากเฉยมากเฉยมาก ขอโทษปล่อยเขาไป ถังปล่อยเขาไป เขาไปแล้วเขาไปแล้วมาออกมาเร็ว ออกมา ปล่อยเขาลูกปล่อยเขา ไปแล้ว เหลือห่างไว้อีกเฮ้ยไม่ไปว่ะ เอ้านึกว่ามันไปมันไม่ไปด้วยนะ โหมันนั่งเฉยมี ไหนอะ มันนั่งเฉยอยู่ เออไปไปออกไปลูกออกไปเขาจะได้เงียบ